ฮัลโหลสวัสดีค่ะขอสู่ช่อง Puifaii day กันแล้วค่ะจะมาว่าอย่างใดอย่างหนึ่งก็เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับงานนี้นะคะจะว่าใดอย่างหนึ่งก็ส่วนคือ แต่ว่าเกี่ยวกับโรงเรียนมหาลัยจะว่าเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆในมหาลัยนะคะ เพื่อนๆในมหาลัยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเพื่อนๆในมหาลัยที่สำคัญเหมาะสมกันด้วยว่าที่ประทับใจก็คือว่าเพื่อนๆในมหาลัยที่ด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากที่จะว่าเพื่อนๆกับมหาลัยที่เหมาะสมกับวัยเหมาะสมที่สุดด้วยก็คือว่าชัดเจนได้นะสำคัญว่าได้ทางนะคะจะว่าได้เกี่ยวกับความรู้หาความรู้บอกว่าได้ให้ได้ไรนะคะก็ที่จะ <laughs> บ้างไปดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับเพื่อนๆในมหาลัยนะคะจะว่าเรื่องเกี่ยวกับใส่ชุดนักศึกษาหรือใส่ชุดนักเรียนก็ได้สว่านักศึกษาก็เหมาะสมงานจะเป็นใส่ชุดอะไรก็ได้นะคะงานพวกงานกีฬาสีประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็งานประถมนิเทศงานรับปริญญาประวัติเนี่ยนะคะจะว่า งานต่างๆแบบไหนนะคะจะงานเฉพาะงานตัวเราเองที่สำคัญบอกว่า งานไหนงานวิธีงานไหว้ครูก็ได้นะเขาบอกว่าด้วยแต่สลับสลับคลิปนี้นะคะจะซื้อจะชอบ Puifaii day ค่ะทุกคนดีที่นะคะให้กำลังใจให้เข้าไปนะอย่าลืมติดตามนะคะ ให้ให้ลืมความ ให้กำลังใจด้วยกดกระดิ่งนะคะอย่าลืมติดติดตามด้วยนะคะ ให้กดกระดิ่งนะคะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะ ซึ่งบอกว่าสำคัญที่สุดสำคัญก็ได้นะคะแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งหัดใจบอกว่าอย่างใดที่สุดก็คือว่าให้กดแชร์ subscribe อย่าลืมติดตามด้วยนะคะเพราะว่าซึ่งอย่างใดหนึ่งก็ส่วนจะว่ามีวิธีการหาก็ด้วยว่าและสมที่สุดได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย